สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงนิเคอิ ฮั่งเส็งจีนไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันอังคารนะคะ ที่ ยี่สิบเจ็ด นะว่าผลออกอะไรบ้าง สำหรับหุ้นไทยนะคะ หุ้นไทย เปิดเช้านะคะ สี่สองแปดเก้า สี่สองแปดเก้า พี่น้องให้เด่นสี่ไปนะคะ แต่ว่าพี่น้องจับสูงให้เลยนะ แต่ว่าออกต่ำนะคะ สี่สอง ใครรูดนะคะ พี่น้องเน้นรูดนะ สี่สอง ก็เข้าตัวนี้นะคะ ทีนี้ปิดเที่ยง สองสี่ ค่ะ ตัวเดิม สองสี่ ถ้าใครรูดสี่อีก ก็ เข้า สองสี่ บนนะคะ สำหรับไทยบ่าย แปดหนึ่งสองแปด นะ อันนี้ก็หลุดไปนะ สำหรับไทยบ่ายนะคะ แปดบนแปดล่างเลย สำหรับเย็น สองสามสามศูนย์ อันนี้สามบนสามล่าง อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ไทยเข้าเฉพาะเปิดเช้าแล้วก็ปิดเที่ยงเนาะ สำหรับ นิเคอิเช้านะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์สองสาม พี่น้องให้ห้าไปนะคะ อันนี้หลุดเนาะ อันนี้หลุดนะคะ สำหรับ นิเคอิ นะ นิเคอิบ่าย หนึ่งแปดเก้าสามสี่ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เพราะว่าพี่น้องให้ห้าเนาะ จีนเช้า หนึ่งห้าศูนย์เก้าห้า อ้าว สลับกันเลยเนาะ สลับกันระหว่างนิเคอิกับจีน จีนพี่น้องให้สี่แต่ออกห้า นิให้ห้าแต่ออกสี่ นะคะ อันนี้ก็พลาดไปนะคะ สำหรับจีน บ่ายนะคะ สี่ศูนย์แปดหกสาม อันนี้ก็พลาดทำไมไม่ออก แปดสี่ศูนย์ เนาะ นี่ให้เด่นสี่นะคะ สำหรับห้างเช้านะคะ ศูนย์ห้าศูนย์สามห้า ห้างก็หลุดเนาะ พี่น้องให้สองออกสาม ห้างบ่าย หนึ่งห้าสี่สองเก้า พี่น้องให้สองนะคะ ใครรูดสองเนาะ เข้ารูดสองนะคะ สำหรับสองเก้า ไต้หวัน ห้าเก้าศูนย์หกหนึ่ง พี่น้องให้หนึ่งไปนะคะ ถ้าใครรูดหนึ่งก็จะได้ หกหนึ่งหนึ่งหก นะคะ เกาหลี สามสี่สี่หกศูนย์ พี่น้องให้เจ็ด โดดมา สี่ มาหกนะคะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ สำหรับเกาหลี อ๋อ ของเมื่อวานนี้เข้าแค่หุ้นไทยเช้ากับเที่ยงนะคะ แล้วก็ห้างบ่าย แล้วก็ไต้หวันแค่นั้นเองนะคะ ส่วนสามหุ้นนี้สี่หุ้นนี้ ส่วนสามหุ้นนี้หลุดไปนะคะเข้าสามหลุดสาม สำหรับหุ้นที่หลุดไปพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อเนาะของวันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายนกัน สำหรับวันพุธนะคะพี่น้องให้ หุ้นไทยนะคะเด่นที่เจ็ดค่ะ หุ้นไทยเด่นที่เจ็ดนะ จับคู่ก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะ นิเคอิพี่น้องให้เด่นที่สี่ นะจับคู่ก็จะมี สี่สอง สี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แล้วก็ สี่สี่ นะคะ จีนพี่น้องให้เด่นที่หก จับคู่ก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็ หกแปด นะคะ นี่ ฮั่งเส็งพี่น้องให้เด่นที่สี่ค่ะ สี่ศูนย์ อ่า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แล้วก็ สี่เก้า นะคะสำหรับฮั่งเส็งไต้หวันพี่น้องให้เด่นที่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า นะคะ เกาหลีพี่น้องให้เด่นที่ห้าค่ะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม แล้วก็ ห้าเก้า นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเน้นรูดนะเน้นรูดหลักนะคะหลักไหนก็รูดหลักนั้นเลยนะสำหรับ ไทยเจ็ด นิเคอิสี่จีนหก ฮั่งเส็งสี่นะคะไต้หวันเจ็ดแล้วก็เกาหลีห้านะแต่ถ้าใครไม่อยากจะรูดจะวัดดวงตามที่พี่น้องให้ก็ จัดตามนี้เลยแต่ว่ารูดยังไงก็ชัวร์นะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ สำหรับหุ้นเราก็มารุ้นกันเหมือนเดิมนะคะวันพุธเนาะของสัปดาห์นี้ก็เข้าวันพุธแล้วเนาะสำหรับหุ้นนะคะพี่น้องก็หวังว่าจะเป๊ะๆปังๆเฮงๆปังๆกันทุกหุ้นนะคะทั้งรอบเช้ารอบบ่ายเนาะ ทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ หวังว่าจะเป๊ะจะปังนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะทุกๆกำลังใจด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ